สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงมื้อนี้วันที่ยี่สิบค่ะท่านผู้ชม เสร็จจากงานบุญกฐินแล้วเนาะ เสร็จจากงานบุญกฐินแล้ว เมื่อวานนี่เนาะ เมื่อยก็ไปงานนั่นงานนี่หลายงาน เมื่อยไปส่งครูบาอาจารย์ที่บุรีรัมย์เนาะค่ะ เมืองลิง
พหัสเพิ่นกำลัง
บ้านยางเมืองลิงครูบาอาจารย์
เฮ็ดมีฮอดสูตรสมบัติเดี๋ยวนี้
น่าเจ๊แดงคือใหญ่ให้บวมเถอะว่าจะ
ฮะ พหัส
โอ้ย
ลองเบิ่ง
พหัสเพิ่นสิเฮ็ดสูตรหวย ท่านผู้ชม งวดก่อนนี่พหัสเพิ่นก็เว้าอยู่ ว่าเลขเพิ่นมักน่ะสิบห้ากับหกสี่เว้ากับแม่มาตลอด แล้วก็เว้ากับเดือนสกาวมาตลอด เดือนสกาวก็ถามเพิ่นสัมภาษณ์เพิ่นอยู่ คนบ่ฮู้น่ะมาคอมเมนต์ว่าเพิ่นอันบ่ลงเลขให้เบิ่งบ่เห็นว่าถูกแล้วมาว่าโอ้ยแต่คนโจมตีพหัสเนี่ย <laughs> หลายคนแต่ผู้ที่เพิ่นเข้าใจน่ะก็หลายคือกัน เห็นพหัสพูดอยู่ว่าพหัสชอบสิบห้ากับสี่หกว่าซั่นเด้ เพิ่นเป็นเลขเป็นความชอบของเพิ่นซื่อๆค่ะท่านผู้ชม มันบ่แม่นเลขมาจากหม่องนั่นหม่องนี่เป็นความชอบเพิ่นว่าหวยงวดก่อนมันมา มันตรงกันออกตัวใดห้าเก้าบ่ งวดก่อนข้องเก่างวดวันนี้ ปีที่แล้วมันก็ออกสิบห้าเขาก็เลยเกิดความชอบเป็นพิเศษบ่ได้หวยคำนวณบ่แม่นหวยอีหยังเพิ่นได้มา มันเป็นหวยที่เขาชอบ เขาก็จะซื้อ เออ คืองวดก่อนนี่ล่ะมันออก
พหัสคือมาเฮ็ดสูตรทั้งเทียเนาะ
เพิ่นได้สูตรมาคือว่า เดี๋ยวสิพาเบิ่ง
เพิ่นไปเห็นสูตรอยู่ไสบุ
เออพวกเฮาได้มาก็บอกเบิดซื้อตัวใดเฮาก็บอกเบิด
มันออกหาเจ็ดก็ถึงเลย
ประหัสเพิ่นซื้ออันตัวอื่นหนักคือกันงวดก่อนตัวใดก็ห้าหกเจ็ดบ่ประหัส
เพิ่นกำลังเฮ็ดสูตรอยู่
อืมเนาะท่านผู้ชม คอมเมนต์มาว่าพระหัตถ์กักเลขพระหัตถ์หวงเลขได้มาแล้วไม่บอก
เพิ่นเพิ่นเฮ็ด บ่แม่นเพิ่นกำลังไล่สูตร ว่ามันเข้าสูตรที่มันเข้ามาหลายงวดแล้ว
อืม อืม
เพิ่นก็
อืม
อืม แต่ว่าเดือนสกาวน่ะฝันเห็น ฝันว่าได้เลขร้อยมานั่น สามห้าเจ็ดบ่แม่นเลขร้อยมาดอกเลขอยู่แก้มปู
นี่ล่ะมีหยังเขาก็สัมภาษณ์ให้ฟัง
เลขอยู่แก้มปูสามห้าเจ็ดแดงจึงคือบ่เคยฝันจักเที่ย
ตัวใด
สามห้าเจ็ด
งวดนี้บ่
ข้างล่างสองห้า
งวดนี้บ่
แม่น
อ๋อ
แต่ว่า บ่ซื้อ
สามห้าเจ็ด
แต่สิซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่แต่บ่ซื้อใต้ดิน เพราะว่าซื้อแล้วเลขเราไปอยู่ข้างหน้า
อืม อ๋อ
ซื้อเลขปู่บ่ได้
สามห้าเจ็ดกับห้าสองวันนี้
ก็ก็ แม่น อยากให้เจ้ซื้อหลายๆอยู่เพราะว่า บ่เคยฝันจักเที่ยฝันว่าได้เห็นเลขสีแดงเลย
อื ม อื
มือแห่เอาปู่แห่อ้อมบ้านน่ะ
ม
มาฝัน
มามันจะออก
เบิ่งในไลฟ์สูตร
มามันจะออกออกบนครับ
พหัสเพิ่นกำลังเฮ็ดสูตร
พหัสกำลังเฮ็ดสูตรค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อย เพิ่นเพิ่นสิได้ติด
มามันจะออกบนถือ
งวดก่อนออกตัวใดพหัส งวดนั้น งวดนี้ออกตัวใดเดือน
พอหมดหมดไม่ออก
หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งเนาะ
หมดหมดหนึ่งทับ
เขียนศูนย์ห้าหนึ่งให้หน่อย
เก้าทับ
งวดก่อนออกตัวใดพหัส เดือน งวดก่อน
แปดเก้าสาม
แปดเก้าสาม อ๋อ อ่าเลขเจ๊แดงก็ ท่านผู้ชมก็ถามมาว่าเจ๊แดงได้ตัวใด ที่ตัดไปเนาะคืองวดก่อนเจ๊แดงว่าท้ายแปดไม่มีอ่ะมันก็ตัดออกไปได้
ส่วน
งวดนี้เจ๊แดงบอกว่า สี่ไม่มีค่ะงวดนี้สี่ไม่มี สี่บ่มีในหลักหน่วยนะคะงวดนี้ผู้ใดมาเบิ่งไว้ก็จำไว้
หนังเอาตัวนี้
คือตัดออกไปได้
แล้วแต่ สิบหก ครับ เก้าทับ
งวดก่อนนี่เจ๊แดงว่าศูนย์บ่มีหลักท้าย ก็ตัดออกไปได้
กำลังสูตรพหัส
โทรศัพท์ไปป่ะครับ
พหัสกำลังเฮ็ดสูตรอยู่ โทรศัพท์ไทยเกีย
เพิ่นได้วิชาความรู้มาจากครูบาอาจารย์นะได้สูตร อาจารย์ใช้ยาวนะเฮ็ดสูตรมาเป็นสิบเป็นเจ้าปีละเลขเพิ่นก็ได้
หาเก้า จับคู่ได้หลายคู่ด้วยนี่ดูครับ
ถ้าคู่หลายคู่บ่
หนึ่ง หมามันจะมีออกอะไรดอก แล้วก็หนึ่งครับ ทับ หก สาม เก้าเก้าสาม
หวยยอดกฐินกับว่าท่านลงให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม
ลงแล้วเจสกาวลงแล้ว
บ่ เดี๋ยวเจ๊แดงสิลงให้เบิ่งใหม่ค่ะท่านผู้ชม เบิ่งภาพบรรยากาศ ตอนทำบุญกฐินนำ ได้เอาบุญน้ำกันเนาะค่ะท่านผู้ชม โมทนาสาธุกับ เอฟ ซีเจ๊แดงทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปและทำบุญกับเจ๊แดง
จับคู่
แต่แต่ว่ายอดของเฮาก็ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน สามร้อยบาทเนาะ
หนึ่งแสนหกหมื่น
รวมรวมสามคนเฮา
ค่ะ
อืมแต่ของแม่น่ะยอดเก้าหมื่น เก้าหมื่นห้า ห้าร้อย ห้าสิบเก้าบ่หรือเก้าร้อย เก้าหมื่น ลงท้ายด้วยหาเก่า เก้าหมื่นกว่า รวมกันกับของมหัดก็แล้วกับเดือนสกาวแล้วก็ได้แสนหก แสนหก สามร้อยแสนหกหมื่น สองพันสามร้อยบาท นะคะเงินทุกบาทถวาย วัดป่าพุทธรักษาเบิดค่ะ
เก้า
บ่ได้
พหัสกำลังเฮ็ดสูตรอยู่
หักบ่ได้เก็บไว้จักบาท
ที่เขาว่าพูดถึงวันนี้ พิจารณาเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทาง
แต่งบประมาณแต่งบประมาณเราลงทุนซื้อของไปก็จ้างหมอลำพร้อมก็ประมาณเบิดแปดหมื่นนี่ละมั้งเดือน
พิจารณาเป็นแนวทาง อ่า
เออแปดหมื่นนี่แหละ
เจ๊แดงทุ่มทุนสร้างเลย
เออแต่ว่า ซื้อทุกอย่างแนวอยู่แนวกินก็ซื้อให้เพิ่นเบิดซุอย่าง
เหมือนฟันนี่เหมือน เหมือนนอน
พันละบ่
อืม ฟันว่างู งูเลื้อยตัดหน้าขึ้นรถ เลื่อยเลื่อยเลื่อยตัดหน้าเลยเลื่อยขึ้นรถรถคันใดบุนี่
อืม
ทะเบียนมันเดิน สองเจ็ดสี่ศูนย์
สองเจ็ดสี่ศูนย์
อ๋อ
ตัดไปได้ศูนย์บ่มีอยู่ท้าย
บ่
บ่ตัดหาบ่ตัด <laughs> คำนวณได้แล้วบ่นะ
คำนวณได้แล้วแต่ว่าบ่มัก
มันตรงกับความฝันแม่นบ่
เจ็ดเนาะ เบิ่นเบิ่นเจ็ดเจ็ดเบิ่นเนาะ
อืม
เอานี่แหละ
แม่มีครูบาอาจารย์ดีแล้วก็เพิ่นพาไปนั่งเอาเลข
ผมให้รถเนาะลองเบิ่งเอา
อืม
พหัสให้แล้วสั่น โอ้แต่มันฟันแม่นเนาะเดือนสกาว
เอาหันละ
น่ะฝัน
เมื่อ
ลองเบิ่ง
ว่าจั่งใด
คืนนี่ฟันว่าพหัส บอกเลขสามคู่
เอ้า
มีอยากซีนี่แหละ
โอ้ยไปวงอันตัวสี่ศูนย์แม่ตัดศูนย์ท้ายออกเนาะ
ลองเบิ่ง
มักไผมักมันเนาะค่ะเนาะเป็นลงทุน
อืม
มาแล้วศูนย์มันมาแล้วจริงๆก็ยังมาอยู่
เก้าศูนย์สี่แหละ
บ่
แต่มาแล้ว
โอ้ศูนย์มันมาแล้วแม่นบ่
เอามาแล้ว อืม
ศูนย์ห้าหนึ่ง อ๋อ
นี่ละเขาว่าฟันล่วงหน้า
ใส่ศูนย์สี่เด้อท่านผู้ชม
ฟันก้อนพหัสก็เลยมาเฮ็ดคำนวณหวยให้ เออ
เน้น เน้นสี่ศูนย์
มันจะเบิ่น
ถ้ามันสิ
สาม
ต้องมัน
เบิ่น
ตัวนี้ลอง
ละพอแล้วเบิ่น
ถ้ามันถ้ามันสิเบิ่นบ่
ไม่พอละพอแล้ว
อืม
เอาคันท่านผู้ชมสิซื้อซื้อศูนย์สี่ค่ะ
ใกล้ๆมือถึงได้ไหม
ไกลมือจังว่ากันไหมเนาะค่ะ
ซื้อศูนย์สี่ อ่ะ
พหัสว่า
ลองมึง
เลขฟันมันบ่เนี่ย
ฝันอ่ะฝันเห็นงูมัน
จดไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลขพหัส
ฮะ ฟันเห็นงู
เหมือนฝันเห็นในงูขึ้นรถ ที่เป็นรถอ่ะสองเจ็ดสี่ศูนย์เหมือนอ่ะ
เนี่ย
สองเจ็ด
ฝัน
รถคันนั้น
สี่ศูนย์
ขั้นไหนบุนี่จำไม่ได้แต่ว่ามันเรื่อยเรื่อยเขาใต้ท้องมันใต้ท้องรถมันขึ้นไปมันคดอยู่น่ะแล้วงู
รถ
แม่น
งูเหลือม
แม่นเลขคำนวณหรือเลขฝันนี่
ฮะ
เลขฝัน
เลขคำนวณหรือเลขฝันนี่
คำนวณบ่ทันละต้องเรียกฟันพร้อม
คำนวณแต่ว่ามันมาตรงกันบ่
นี่เรียกฟันผม
มันมาตรงกันบ่
คำนวณพร้อม เอาจะพอ
เลขฝัน
เลขคำนวณมาตรงกันกับฝันบ่
อืม เขาจะซื้อนี่แหละเขาจะซื้อเนี่ยนี่
เน้นตัวไหนเน้นสี่ส่วน
สี่ศูนย์ก็นี่แหละบ้านนี่แหละ
สี่สอง
แต่เมื่อคืนนี่กับฟันพหัสบอกเลขสามคู่นี่แหละ หลักสี่
เอา
สี่เกียนงวดว่างหันซื้อแสนหนึ่งหั่นล่ะ
สี่มาแท้งวดนี้แม่
แต่ว่า บอก
สี่มา
อืม
พหัสว่า
บ่มาจากเทีย
บ่งวดนี้ละมาแท้
เอา กอม
งวดก่อนก็ว่าหกสี่คัก
สี่อ่ะ
คันว่าซีม่านกูมึงกูให้มาสองตัวเดียวล้านของกูนะ
ฮะ สี่มาแท้ๆงวดนี้
อืม
สี่มา
สี่มาแท้อันบ่
แม่
อืม
ฮะ
สี่สองเลย
ก็ลองเบิ่งเนาะ
สี่สอง
เพราะว่า มึงงวดก้อนกูฟันมาปูให้มาแปดตัวเดียว
เอานึกว่ามัน
ฮะ
นึกว่ามันใส่เสื้อเจ๊แดง
บ่แล้ว
งวดก้อนนี่
เดี๋ยวซื้อซื้อข้างในด้วยนี่
บ่ซื้อไหมฮะ
แม่ งวดก้อนนี่ปูให้แต่ว่าตัวเดียวงวดนี้เพิ่นให้สองมาตัวเดียว
ปู
อืม
ปูใด
อยู่น้ำนี่ล่ะ
อ๋อปูเจ้าของ
ลองเบิ่งเป็นแนวทางใกล้ๆมือมาไหมใกล้ๆมือก่อน
เนาะ เป็นแนวลงทุน
ใกล้ๆมือของมากันไหมนะครับดีละ
เศร้าซื้อเลข
มั่นทำนี่ละเพราะดอกหลายคู
แต่ว่าพิจารณาเด้อค่ะเด้อ
อุ้ยแม่ได้เลขมา
อ้วน
อีหลีเขาเจ้าถูกทุกงวด
อีกแล้ว
ถูกทุกงวด
อืม
อืม
อยู่ใส่
เดี๋ยวแม่ได้เบอร์โทรเพิ่นแล้วงวดเพิ่นหันเพิ่นบอกอยู่ บ่ได้เอาเบอร์โทรเพิ่นบัดนี้เออใกล้มื้อสิอั่นบอกดอกบ่เห็นเพิ่น บัดนี้เห็นเอาเบอร์โทรเพิ่นไว้แล้ว ฮอดมื้อเลยตอนเที่ยง เอาเพิ่นสิว่าบ่บอก เอฟ ซี บอกบ่ได้เด้อค่ะตอนเที่ยงเราลงเราลงคลิปไม่ทันหรอก
มือสิบห้านั่นพระหัตถ์
อืม
เพิ่นมาบอกอยู่พ่อลุงมาบอกแต่ว่าเดี๋ยวสกาวกับมักอยู่ซื้อลอตเตอรี่
เดี๋ยวอาจ
หก
หลายใบแล้ว
สิขึ้น
สิบหก
บ่แม่น งวดเพิ่นงวดเขาถือสิบห้านี่นะ
ก็บ่ไม่สิบหกนะ
นั่นละพ่อลุงบอกว่าสิบห้า
มาบอกกัน เออ
เลยลงไปในกลุ่มว่าสิบห้าเนี่ยเลขมีที่มา
เออเดือนสกาวน่ะ
ลงในกลุ่มอยู่
เออพระหัสบอกเดือนสกาวเดือนสกาวลงใน
บ่ได้
บ่ได้
กลุ่ม
บอกบ่ได้บอกพ่อลุง
บอกบ่ได้บอกใคร
บ่
บอก
บอกพ่อลุงบอกคน
อ๋อ
แต่ว่าข่อยน่ะมักอยู่แล้วเลขสิบห้านั่นน่ะข่อยซื้อลอตเตอรี่ไว้
พอลุงบอกว่าเลขกล่อมมาเด้อเพราะว่ามื้อนั้นเราบ่เห็นกันเนาะ
บ่บ่แม่นว่าเลขกอมมาเลขเงียงมานี่ล่ะว่าเลขมา
แม่ก็บ่เห็น
ซื่อๆเดี๋ยวสกาวก็ได้ซื้อแสนหนึ่งสิบห้านั่น
เออเลขมา
ไอ้ตัว
นี่ละนี่ละ
หาหนึ่งนั่น
ลองเบิ่งเอา
แม่บ่สนใจ เพราะว่า
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
มันสิมาออกของเก่าอีหยังบ่เคยออกของเก่า
เอาท่านผู้ชม เอาไว้เป็นแนวทางนะคะ
สิบปีก็บ่ออกเที่ยหนึ่งแม่เถียงเพิ่นอยู่
แนวทางเด้อแนวทางเด้อ
ค่ะ
ใกล้ๆมือเบิ่งแค่นึงครับใกล้ๆมือเบิ่งแค่นึงเอา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้เดือน
อืม
นั่นล่ะ
สกาว Channel นะคะเด้อแล้วก็เดือนคนเดิม
ใกล้ๆมือให้เบิ่งแค่นึง
สำหรับวันนี้ก็
ครับ
อืม
ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
วันที่อั่น วันที่สิบ สิบหกวันที่หนึ่งน่ะ เลขสิมาเที่ยง
เนาะ
เที่ยงนั่นเออลงคลิปบ่ทันดอก
มันกับเฮาบ่แน่ที่เฮาไปพ้อพอดีเพิ่นทำเล็บมันเล็บเพิ่นจะบอก
ส่วนเราสิได้ลงคลิป
ดวงดวง
อืม
กันเฮาไปไปพ้อ
ไป
ไปซื้อเพิ่นเพิ่นพอดีไปซื้อเลขกันน่ะเนาะ
มึงไปยัง มึงก็ต้องไปเวลาเก่า
ไปซื้อเลขเที่ยงสี่สิบหรอเพิ่นโทรมาพอดี
นั่นละ นั่นละ
เฮาบ่ถือมัดพอดีเนาะ
งวดหน้าเขาเจ้าสิให้บ่ล่ะ
บ่รู้คือกันเด้
เอาแมน เอาแมนเขาต้องไปเวลาเก่า
บ่รู้คือกันเด้เพิ่นจะโทรมา
เดี๋ยวสิไปถามมันให้เนาะค่ะท่านผู้ชม
บ่รู้คือกัน
สิไปบอก
ขันเขามีเวลาเนาะ
บ่ไปบอก
เพราะว่ามือหาขันมือเล็กออกนะฮะไปกันไปนี่
บอกกูแหน่ บ่ซื้อนำมึงมึงเอาเบิดก็สิไปซื้อทางใหม่ดอก
บ่มัน
เพราะว่ากรุงเทพมันก็ซื้อได้ฮอดบ่ายสามพู้น
บ่แล้วไปรู้จักเนาะมันจะบ่ายโมงแล้วไปรู้จัก
บ่
ฮอดบ่ายแล้ว
เดี๋ยวเบิดเดี๋ยวงวดหน้าโทรเพิ่นแต่ว่าเลขแม่มาที่เด็ดคือกันนี่
ตัวใด
เพิ่นถูกมาคุงวดงวดงวดนี้ก็ได้อั่น ตัวใดข้างล่างข้างบนออกตัวใดก็ หาหนึ่งกับหยัง
หาหนึ่งกับแปดสามหรือสามแปด
เอองวดนี้เพิ่นได้มาแปดสามสามแปด
ตัวเก้าน่ะ
เออเขาเจ้าก็ได้
งวดนี้แม่งวดงวดต่อมาเลยไหม
งวดนี้วันที่เลขมันมาวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งตอนเที่ยงยังว่าอยู่
อ๋อ เลขตอนเที่ยงมา
เที่ยงหรือบ่ายโมงนั่นน่ะ อืม เดี๋ยวอาจสิโพสต์ภาพนิ่งให้ท่านผู้ชมลงคลิปบ่ทันดอก น่าจะลงคลิปบ่ทัน
ท่านเนาะบ่มาดอก
อืมบ่ทันซั่วเฮาสิโหลดคลิปซั่วเฮาสิอั่นต่อโหลดลงอันนี้ได้มันบ่แม่นว่าได้แล้วก็บอกไปเลยเดะ
มือเอา
ซั่ว
เออ
เลขปูสามหกสี่ลงสองอาทิตย์เองนี่แหละ
ซั่วโหลดคลิป ซั่วคลิปสิไปเนาะ
โทรปืบลงปรับหลด
แม่นแล้วสองอาชีพมันได้อยู่สองอาชีพแป๊บเดียวหั่นล่ะ
เออซั้นก็ ซั้นก็เฮ็ดคลิปสั้นๆให้ให้ท่าน
นั่นล่ะเพราะว่า
มัน
ผู้ชม
นั่นไง
สั่นได้อยู่มันสั่นนะ
เออเพราะว่าเขายานบ่ทัน
เนาะซั้นท่านผู้ชม
แม่น
อืมกว่าเราสิโหลดลงคลิปมันใช้เวลาโดนแหม
ก็เลยเฮ็ดเพชรข้าวเดียวแม่
เออ เดี๋ยวเฮ็ดจักสามนาทีลงเนาะโหลด
เนาะเพราะว่าเดี๋ยวสกาวก็ลงเลยนิดยานบ่ทันยานหาซื้อบ่ทัน
เดี๋ยวได้จากเขาเจ้ามาก็สิลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชม ได้จากอันที่ที่ที่มาจากแม่ก็สิลงโลด ได้จากมาที่เจ้ามือนั่นก็สิลงโลดเนาะ
แต่มือเขาต้องไปอ่าต้องเขาต้องไปถือจังหวะพอดีจริงๆเขาที่บอกเด้
แม่นอยู่
เขาบ่ถึงจังหวะเขาบ่บอกเด้
โทรถามมันเอาตัว
ดวงเขาจะซื้อดอกเนาะ
โทรถามมันเอาแม่มีเบอร์โทรบ่มีเบอร์ LINE มันอยู่มั้ย
ต้องถามไผ
โทษถามไผก็บ่คือจังเฮาเอาไป
ถามนี่แม่โจ้แม่
อ๋อ
อะเนาะเนาะกอมบ่คือจังเฮาไปเองเด้
ซั้นไปนั่งเฝ้าอยู่นั่นโลด
นั่งเฝ้าเด้เนาะจังเว้า
<laughs>
นั่งเฝ้าจักมันเข้ามาตอนใดเนาะ
นั่งเฝ้ามัน ไปนั่งเฝ้ามันได้มาแล้วก็ซื้อเลยนะ
ดวงเขาซื้อดอก
ดวงคือดอก
แม่นอยู่เขาสิได้
บ่แม่นแม่คันบ่โทรบอกข้อยซื้อแล้วล่ะข้อยซื้อคือเก่าคือเก่าหั่นล่ะ
เออสุด เออพหัสซื้อไว้แล้วตั้งแต่ที่แรก
ตั้งใจไว้ซื้อคือเก่าหั่นล่ะตั้งใจไว้ซื้อน่ะ
คืองวดก่อนงวดห้าเก้าแม่นบ่
อืม
ซื้อตั้งแต่ไว้แต่ก่อนหมู่ลอตเตอรี่เป็นสิบบัดนี้ใต้ดินเพิ่นบ่ได้เพราะว่าเขากันพหัสก็สิได้ห้าเก้าหลายใบนั่นเพิ่นซื้อแต่ที่แรกตั้งแต่เลขออกที่แรกเลยเพิ่นซื้อไว้น่ะเอออันนี้คือกันสิบห้าเพิ่นก็ซื้อไว้ตั้งแต่ที่แรกเลยเพิ่นว่าเลขมันเคยออกมามาตัวนี้ปีที่แล้วเพิ่นก็เลยซื้อซื่อ
กินหอยบ่
ไม่ใช่ว่าหวยมาจากไหนสูตรคำนวณหรือว่าหยัง
ปีนี้มันออกได้ปีนี้ ปีมันออกเนาะปีมันปีที่แล้วมันออก
โชคของเพิ่น
สาม
เจ็ดห้า
สามเจ็ดห้ากับเจ็ดเก้า
กับเจ็ดเก้า
งวดนี้บ่งวดสิมานี่บ่
แมนไอเดียสกาก็มาฝันได้พอดีเด็ดสามหาเจ็ด
บ่ออกดอก บ่ออกตัวเก่าสามงวดซ้อนดอกบ่ออกครบมันออกเลยสองงวดเลยเด้
เออ เออมันออกสองงวดแล้ว
ออกสองงวดแล้ว
ประหัดว่าสิบ่ออกค่ะท่านผู้ชมหาตัวใหม่โลดบ่ต้องเอาของเก่า
บ่ออกดอกตัวเก่าน่ะ มันบ่ออกสาม
มันสิมาออกของเก่าหยังสองเที่ย
มันบ่ออกสามงวดซ้อนดอกบ่ออกดอก
อ่านั่นเห็นบ่ เอา
อืม
เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม
เป็นแนวทางแนวทางใกล้ๆมือมาไหมครับใกล้ๆมือเนาะใกล้ๆมือเข้าว่ากันไหม
อืม ไก่มือว่าไม่เอามิ
มีแต่คนมาประหารหาและใจดีเนี่ยมาบอกเลย
เออประหัดเออ
มีแต่คนมาบอก
มัน
ก็เลยมาแก้โตว่ะ
หน้าขี้โกงกับมีดิ
อย่าบอกให้เด้อ
มาแก้โตว่ะ
หน้า หน้าขี้หน้ารู้แล้วหน้าอย่างนี้หน้าขี้
เออ
ขี้โกงหน้าเปรียบเพิ่นโอ้ประหัด
ไม่ติดตามดีกว่าไม่ดูดีกว่าสันหารและใจดีได้มาบอกเลขเมียกันเนาะ
<laughs> บ่แม่นประหัดเพิ่น
เอาลองเบิ่ง
ประหัดเพิ่นใจดีแล้วเว้าม่วน
มันไปเงินเดือนมั้นี่
อืมแต่เพิ่นโชคของเพิ่นซื่อๆดอกเพิ่นเกิดความชอบเป็นพิเศษคือหาเก้าเพิ่นบ่ได้มาจากไสเดะเลขออกไปแล้วเพิ่นก็ว่าเลขสิออกหาเก้าเพิ่นก็ซื้อเลย
มันก็น่าที่ผม บ่ มันก็ มันก็เลขดังเพิ่น
เออมันมาเข้ากับเลขดังเพิ่น
มันก็เลขมันก็เลขดังของในหลวงรอเก่าเป็นมันมงคลเพิ่นเด้
เออเพิ่นเลยมัก
มันมงคลเพิ่นเด้
เพิ่นคิดว่ามันจะต้องออกตัวนี้เห็นบ่ล่ะ
อืม
เออเพิ่นก็
มันที่แล้วก็มักมันคล้องเก่าหนึ่งหาบนหลังออกหาหนึ่ง
เออ อืม
แต่
งวดนี้
บอกซ้ำสามเที่ยดอก
อ๋อ
ปีที่แล้วปีที่แล้วมันออกสองเที่ยท่านว่า
บ่แม่นเลขสูตรบ่แม่นเลขได้มาเลขเป็นความมักความชอบเพิ่นก็เว้าตั้งแต่ที่แรกพู้นล่ะแม่สิบห้างวดนี้แม่สิบห้าซื้อรถสิบห้าบ่บ่มักซั้นดอก
เนี่ย
แต่ว่านั่นใจร้ายเสียหลายก็เลยด่าเพิ่นซื่อๆมื้อนั้น
มันเขมันเขยัง
อืม
ไปหามาหลายหม่องมันเลยเข
อืม
ไปหาอะไรหมองไหมเนี่ยแม่น
หามาหลายหม่องก็เลยเขนำอาจารย์
ไปหาอะไรหมองกดเลขพวกตรงกับพ่อไหมเขาเลยประกาศซื้อหลายไหม
เออ เขนำอาจารย์บัดนี้มันมื้อสุดท้ายเลขเข้ามา บ่ายโมงบ่ายสองแล้วเนาะ งวดนั้นน่ะ
เกือบ เกือบบ่ายโมง
เออ
บ่ายโมงพอดีไม่เกือบบ่ายโมง
หั่นล่ะ เลขมาสายๆเพิ่นมาตรงกับของเพิ่นเพิ่นเลยไปซื้อ ก็ถือว่าดวงของเพิ่น เพราะว่าเฮาเที่ยงโหลดคลิปลงบ่ทันแน่นอนค่ะท่านผู้ชมกว่าสิใช้เวลากว่าคลิปสิลงอั่นเครื่องได้นี่ใช้เวลาโดนอ่ะท่านท่านผู้ชมขอจบเพียงแค่นี้เว้ายาวมันยาว
เอาละ เอาละ เอาอยู่ว่าซะ
<laughs> โอเคขอท่านผู้ชมโชคดีค่ะ